ดูอะไรอยู่ครับพี่เฟิร์น
นี่ไงรูปเก่าๆ <laughs> เก่าไหม
อืม โอ้โหนี่เก่ามากเลยนะครับสมัยตอนเรียนปะเนี่ย
<laughs> เก่าจริงอะไรจริง ถูกต้อง
ว่าแต่ผมไม่ค่อยเห็นรูปเป็นใบๆแบบนี้เลยอะครับ
เออใช่ พี่ก็ว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยปริ้นออกมา ส่วนใหญ่ก็จะโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียใช่ไหมแล้วก็เก็บไฟล์เป็นไฟล์ดิจิตอลไม่ค่อยเห็นเป็นฟิล์มแบบนี้แหละ แต่ว่าเออพี่ก็เลยย้อนไปนึกถึงแบรนด์กล้องแบรนด์หนึ่งเลยนะพอเห็นรูปเนี้ย
อืมแบรนด์อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะผมขอนึกก่อนโกดักหรือเปล่าครับที่เก่าๆเลย
อ่าถูกต้องเลย ถือว่าโกดักเนี่ยเป็นบทเรียนให้กับแบรนด์หลายแบรนด์เลยนะว่าถ้าปรับตัวไม่ทัน ก็อาจจะทำให้ธุรกิจที่เคยยิ่งใหญ่ กลายเป็นธุรกิจที่เล็กลงทันที หรือไม่ก็หายไปจากตลาดเลยก็ได้
แล้วเขาปรับตัวไม่ทันยังไงอะครับ
โอ้นายรู้เปล่าว่าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเขาเคยกินส่วนแบ่งการตลาดของกล้องฟิล์มเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือเป็นยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งเลย
โห
แล้วก็ที่สำคัญแบรนด์ของเขามูลค่าเนี่ยสูงที่สุดอันดับสี่ของสหรัฐ คือก็รองจากดิสนีย์โคคาโคล่าแล้วก็แมคโดนัลล์เลยนะ
อืม
ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อืม
แต่นายรู้เปล่าว่าใน สี่ ปีที่ผ่านมาเขาเพิ่งขอยื่นล้มละลายไป เพราะว่าปรับตัวไม่ทันกับกล้องดิจิตอลที่เข้ามาในตลาด
โห
และสุดท้ายเขาก็เลยไปไม่รอด แต่ว่าล่าสุดเขาก็กลับมาฟื้นฟูกิจการได้บ้างแล้วล่ะ
อืมแล้วเราได้บทเรียนอะไรจากเขาบ้างล่ะครับ
ก็มีหลายข้อเลยนะ ข้อแรกคือเราต้องมองหาสิ่งใหม่เสมอ จริงๆเนี่ยโกดักเขาเป็นคนที่ค้นพบกล้องดิจิตอลรายแรกของโลก
อืม
แต่เขากลับมองข้ามไปแล้วก็ไปมุ่งมั่นพัฒนาแต่กล้องฟิล์ม
โห
มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยตามตลาดไม่ทัน
อืม
ส่วนข้อสองก็คือตัวเขาเองเนี่ยจริงๆเนี่ยตั้งใจที่จะทำกล้องที่ใช้งานง่ายที่สุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ควรลืมสิ่งที่เราถนัด เขาเคยมีสโลแกนนะนายบอกว่าคุณแค่กดปุ่มเราทำที่เหลือเอง You press the button we do the rest ง่ายมากเลยเห็นไหม
อืม
แต่ว่าคนก็ถามว่าแล้วทำไมไม่เอาสโลแกนนี้มาใช้กับกล้องดิจิตอลบ้างล่ะ
นั่นสิครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาก็อาจจะโตแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็กลับมาครองตลาดกล้องดิจิตอลไปได้แล้ว แต่สิ่งที่เขาทำกลับไปพัฒนาพวกปรินเตอร์ inkjet หรือไม่ก็ไปทำซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการถ่ายรูป ซึ่งมันไม่ได้ทำให้การใช้งานกล้องมันง่ายไง
ฟังดูน่าเสียดายน่าเสียดายแทนมากๆเลยอะ
ถูกต้อง ส่วนข้อสามก็คือต้องยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลา อย่างโกดักเองเนี่ยจริงๆพอเขารู้แล้วเนี่ยว่าตลาดดิจิตอลกำลังมาแม้จะพลาดไปในตอนต้น
อืม
แต่ถ้ากลับลำก็ยังทัน แต่เขาดันไม่ทำแบบนั้นไงนาย นั่นก็เป็นสามบทเรียนที่โกดักเนี่ยจำไปจนวันตายเลยแหละ พี่ว่าก็ไม่ใช่แค่โกดักนะ
อืม
หลายธุรกิจเองก็ได้เรียนรู้จากโกดักไม่น้อย
อืมไหนๆเราก็ฟังความรู้เกี่ยวกับกล้องฟิล์มแล้วอะผมขอดูรูปเก่าๆหน่อยได้ไหมครับ
อืม อ่ะได้จ้า สวยไหม
อืมเหมือนเดิมเลยอะ
น่ารักใช่ไหม
โอ้ยแล้วแต่จะคิดเลยอะครับ
<laughs>